วันนี้กลุ่ม วันนี้ มันไปไม่ได้
ไปแล้วไหม
วันนี้นะพวกเรากลุ่มพวกเราจะมานำเสนอเรื่อง ชนิดของเพลงมีผลต่อการงอกอย่างไร
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธีรธรสมรักเลขที่แปดครับ
สวัสดีครับผมเด็กชายสันนิบาต นันทเสริมเลขที่แปดเอ้ยเลขที่เจ็ดครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายปานวิทย์ ยมการพนิชเลขที่สิบหกครับ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายสุรชีพนันทมาศเลขที่ยี่สิบสี่ชั้นมหนึ่งทับหนึ่งครับ วัตถุประสงค์นะครับ เพื่อศึกษาว่าชนิดของเพลงมีผลต่อการงอกของเมล็ดพืช สอง เพื่อหาชนิดของเพลงที่เหมาะสมที่สุดในการเพาะเมล็ดให้มีการงอกได้ดีครับ สมมุติฐานนะครับ ถ้าชนิดเพลงที่เปิดให้เมล็ดพืชส่งผลจะทำให้เมล็ดพืชงอกได้ดีกว่าการปลูกเมล็ดพืชที่ไม่ได้เปิดเพลงครับ
ตัวแปรที่เกี่ยวข้องกับการทดลองนะครับ ตัวแปรต้นชนิดของเพลงที่ต่างกัน ตัวแปรตามการงอกของพืช ตัวแปรควบคุมจำนวนต้นต่อชุดการทดลอง ระยะเวลาการทดลอง ช่วงเวลาที่บันทึกผลปัจจัยในการงอกของพืช และสถานที่ปลูกครับ ตัวแปรแทรกซ้อนคือศัตรูพืชและเชื้อราครับ
นิยามเชิงปฏิบัติการนะครับ การเปิดเพลงชนิดต่างๆ แล้ววัดผลโดยดูจำนวนและความเร็วในการงอกของเมล็ดภายในช่วงเวลาที่กำหนดครับ
วิธีการทดลอง หนึ่ง เตรียมน้ำเมล็ด ดิน กระถาง สอง เอาดินและเมล็ดใส่ในกระถาง สาม รดน้ำเมล็ด สี่ เปิดเพลงแตกต่างชนิดให้แต่ละต้น ห้า บันทึกผลในแต่ละวัน
นี่จะเป็นการทดลอง
เปิดเพลงร็อกเปิดเพลงเศร้า
และมีรูปภาพในวันที่หนึ่ง สอง สาม ดังนี้ และมีในวันที่สี่และห้าดังนี้ครับ
ผลการทดลองนะครับ โดยวัน หนึ่งถึงสอง วันแรก ทุกชุดการทดลองยังไม่มีเมล็ดงอกครับ สามถึงสี่ วัน จำนวนเมล็ดที่งอกในชุดการทดลองที่ไม่เปิดเสียงมี สอง เมล็ดครับ เปิดเพลงร็อก ห้า เมล็ดครับ แล้ว แล้วก็เปิดเพลงเศร้า สี่ เมล็ดครับ ในวันที่ห้า จำนวนเมล็ดที่งอกในชุดที่ไม่เปิดเสียง สาม เมล็ดครับ เปิดเพลงร็อก หก เมล็ดครับ แล้วเปิดเพลงเศร้า สี่ เมล็ดครับ
สรุปผลการทดลอง การเปิดเพลงร็อกทำให้เมล็ดงอกเยอะที่สุด การเปิดเพลงเศร้าทำให้เมล็ดงอกเอ๊ยน้อยลงมา และการไม่เปิดเพลงเลยทำให้เมล็ดพืช เอ๊ยเมล็ดงอกน้อยที่สุด ดังนั้นการเปิดเพลงและชนิดของเพลงมีผลต่อการงอกของเมล็ด ซึ่งเป็นไปตามสมมติฐาน
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ